พาชมที่ดินเปล่าใกล้กัดแม่มาลัยแม่แตงเชียงใหม่กันเจ้าวันนี้ ที่แปลงนี้นะเจ้าจะติดถนนคอนกรีต ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะเจ้า มีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดแปลง เริ่มต้นที่แปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวา สูงสุดมีถึงแปลงละ สามร้อย ตารางวาเลยนะเจ้า ที่จะอยู่ในหมู่บ้าน อ่า ไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะเจ้า บรรยากาศดี ห่างถนนเลียบคลองชลประทานสายใหญ่เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น ตรงนี้คือของชลประทานสายใหญ่นะเจ้า จะมีคลองชลประทานสายเล็กอยู่ข้างๆที่ดินตัว เวลาเปิ้นปล่อยน้ำมาได้ยินเสียงน้ำไหลนะเจ้า ห่างถนนแม่มาลัยปายสายเก่าประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วก็จะห่างจากกาดแม่มาลัยแม่แตงเชียงใหม่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล สามารถเข้าออกได้สองทางนะเจ้า คือทางในหมู่บ้านกับทางถนนเลียบคลองชลประทานนะเจ้า ขายที่ตารางวาละ สี่พันแปดร้อย บาทนะเจ้า เริ่มต้นที่แปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปก็สามารถมาเลือกชมได้นะเจ้า สนใจก็ทักแชทหรือโทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอได้เลยนะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะเจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า